ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้จะมาพูดถึง ห้า แกนนำกปปส.ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินให้พ้นจากสภาพความเป็นสสแล้วก็พ้นจากตำแหน่งไป ไม่ว่าจะเป็นบีพุทธิพงษ์ณัฐพงษ์ถาวร อิสระ หรือว่าอิตาลุงลูกหมี นะฮะซึ่งแต่ละคนก็พากันโพสต์ ระบายความในใจกันออกมา แต่ว่าผมไม่พูด ครบทั้งห้าคนนะคุณ จะพูดเพียงแค่สองคนเท่านั้นเอง นั่นก็คือ อิตาลุงผัวเจนุสบา ส่วนอีกคนก็อิตาลุงที่เป็นคู่อริของ กลุ่มน้องๆนักเรียนเลว นะฮะอิตาลุงณัฐพลกระทรวงศึกษาธิการ เพราะว่าแต่ละคนโพสต์อะไรขึ้นมามันก็จะลักษณะคล้ายๆกัน ก็คือต่างรำดีรำไรรำพันถึงความระยำที่ตัวเองเคยทำผ่านมาเนี่ยความชิบหายที่ตัวเองเคยทำผ่านมายังมองยังหลงยังทะนงตัวเองว่าเป็นความดี ไม่เคยมีความสำนึก เกิดขึ้นในใจแม้แต่น้อยเลยว่าสิ่งตัวเองเคยทำเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนสร้างความชิบหายให้กับใครไว้บ้าง นะเดี๋ยวเราไปดูกันไป เริ่มต้นเนี่ย อิตาลุงพงแกโพสต์บอกว่า จากข้าราชการธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีความฝันว่าอยากจะช่วยเหลือประเทศของตัวเอง ช่วยยังไงให้ชิบหายวะ บอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าผมอยากจะทำงานทางด้านการเมืองครับ ตั้งใจอยากจะทำอะไรดีๆ หา ไอ้ที่พวกมึงทำผ่านมานี่เขาเรียกว่าดีเหรอ ให้บ้านเมืองบ้าง หลายๆคนก็เตือนว่ามันไม่ง่ายเพราะเราไม่ได้มีฐานการเมืองเหมือนคนอื่น ต้องเริ่มทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่เราก็ตัดสินใจเป่านกหวีด แต่เราก็ตัดสินใจเดินตามความฝันของตนเองไปปิดประเทศ แต่เราก็ตัดสินใจเดินตามความฝันของตนเองจากการตัดสินใจในวันนั้นมาถึงวันนี้ ยี่สิบ ปีเต็ม ผ่านเรื่องราวมากมาย ได้พบกับสิ่งดีๆประสบการณ์ดีๆมากมาย แต่เสือกไม่ทำอะไรดีๆ ที่สำคัญได้พบกับประชาชนที่ให้การสนับสนุนเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่เป็นสสกรุงเทพสมัยแรกเขตพญาไทเขตราชเทวีและรองผู้ว่าราชการกรุงเทพ ตามด้วยสมัยต่อมาเขตห้วยขวางเขตวังทองหลางจนมาเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่สามของพรรคการเมืองหลักของรัฐบาลนี้ ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการอยู่อีกหนึ่งปีหกเดือน ตลอดยี่สิบปีชิบหาย ผมเชื่อมั่นในเสียงของประชาชนช่วย เชื่อมั่นในระบบประชาธิปไตยช่วย ลงสมัครและเป็นสสที่มาจากการเลือกตั้ง เชื่อมั่นในทุกๆคะแนนช่วย และความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้มาตลอด วันนี้ก็คงถึงเวลาที่ต้องพักงานการเมืองที่รัก และทุ่มเทมาตลอดแล้ว ปวดท้องวะ ด้วยคำพิพากษาที่เกิดขึ้นคงสะท้อนอะไรหลายๆอย่าง ในกระบวนการยุติธรรม แต่เราอยู่ภายใต้กฎและกติกาก็ต้อง รับในคำตัดสินนั้นๆ ขอบพระคุณในทุกๆกำลังใจที่มอบให้ผมมาโดยตลอดผมยืนยันในอุดมการณ์และความตั้งใจที่ดีต่อประเทศชาติ ทุย ไม่เปลี่ยนแปลง เพียงแต่โอกาสที่จะทำหน้าที่ทางการเมืองจากนี้คงลดลง ความตั้งใจดี ความตั้งใจดีที่ทำมา คงพอมีเหลือ มันคงจะมันคงจะเหลืออยู่หรอกมึงเอ้ย มันคงจะพอมีเหลือให้ได้คิดถึงกันบ้างนะครับ เจ็บปวด แต่ก็ต้องอดทนแฮชแท็กเจ็บแต่ไม่จบ มึงยังไม่จบอีกเหรอ มึงยังไม่จบอีกเหรอได้ในวันข้างหน้าเดี๋ยวมึงไม่จบแน่
Ladies and gentlemen, may I have your attention?
โพสต์นี้เนี่ย ลุงแกบอกว่า พักแรงพักใจไว้เริ่มใหม่ในวันที่พร้อม ในวันที่พร้อม พร้อมจะทำอะไรลุงหืม มึงพร้อมจะทำอะไร พร้อมจะออกมาเป่านกหวีดปิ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 ดประเทศหรือว่าพร้อมที่จะปะทะกับเด็กๆเอ้าใครจะไปรู้ล่ะคุณเวลาพวกนี้มันทำอะไรมันชอบมีลับลมคมในมีวางมงวางหมากมีวางมงวางแผน ใช่ไหมเขาอาจจะประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าไว้แล้วก็ได้ใครจะไปรู้ คุณก็ไม่เห็นแล้วทุกวันนี้เป็นยังไงขนาดใช้ทั้งกฎหมายใช้ทั้งกฎหัวใช้ทั้งรถจีโน่ใช้ทั้งสุขสิ่งทุกอย่างใช้ทั้งหนึ่งหนึ่งสองใช้ทั้งสารพัดอย่าง แต่เวลามีชุมนุมแต่ละครั้งเป็นยังไงก็ออกมากันบึมบัมบึมบัมบึมบัมแล้วชุมนุมแต่ละครั้งก็คิดขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตลอด ไม่ว่าจะมีสถานการณ์เหตุการณ์อะไรก็ขึ้นทวิตเตอร์ดีดขึ้นอันดับหนึ่งตลอด แล้วไหนกลุ่มต่างๆที่ผุดขึ้นมา โอ้ทั้งในเฟซทั้งในทวงทวิตเตอร์โอ้โหแบบ เยอะแยะลายตาไปหมดแบบยิ่งกว่าดอกเห็ดอีกอะมึงกูยังตามแทบไม่ทันเลยฮะไหนจะทะลุฟ้าไหนจะทะลุแก๊สไหนจะทะลุกีอีกหน่อยกูว่ามีทะลุหีทะลุแต่ละ ไหนจะวีวงวีโวอีกหน่อยกูว่ามีกระทั่งปีโป้อะ โอ้แล้วหนึ่งหนึ่งสอง เอะอะเดี๋ยวจับเอะอะเดี๋ยวจับเอะอะเดี๋ยวขังเอะอะเดี๋ยวขังเอะอะเดี๋ยวจับเป็นยังไงคนก็ยังพูดถึงกันอยู่จนกระทั่งวันนี้เมื่อตอนกลางวันที่มีเจ้าหน้าที่ ไปปลดป้าย no king ใช่ไหมปลดป้ายแล้วเดินไป ก็มีชาวบ้านมีมวลชนเนี่ยเดินโห่ไล่ ดีนะที่เขาแค่เดินโห่ไล่กูว่าต่อไปถ้าเขาทนไม่ได้น่ะ กูว่าไม่แค่โห่ไล่ล่ะอาจจะอืม อ้าวก็ในเมื่อพวกคุณใช้กฎหมายไม่เป็นกฎหมายเอามากดหัวกดมากๆเข้าทับมากๆเข้าเมื่อเขาทนไม่ได้แล้วใครก็จะไปทนล่ะ ใช่ไหมคุณ อ๋อลืมไปกูพูดอยู่คนเดียว ขออภัยนะที่กูถามพวกมึง ขอเอาโหสิกรรม มึงขออโหสิกรรมใคร ให้กับทุกอย่างและทุกคนที่ทำกับเรา ใครทำกับมึง ที่ผ่านมาที่กูเห็นก็คือมีแต่พวกมึงอะทำกับคนอื่น แล้วก็ทำกับบ้านเมืองด้วย กูยังไม่เห็นมีใครทำอะไรกับพวกมึงเลยมีอยู่ คนเดียวที่ทำ ศาล ศาลศาลศิลป์ ศาลอาญา ศาลรัชดา กราบขอโทษมวลมหาประชาชนที่เคยร่วมอุดมการณ์ที่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวัง ยืนยันว่าสิ่งที่พวกเราทำมาจากความตั้งใจที่ดีต่อบ้านเมือง นั่นไงมาแล้ว ประโยชน์สุขคลาสสิก รักชาติ รักแผ่นดินหูหวาน เทิดทูนและปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักของเราอู้หยาดเยิ้ม ไม่มีเจตนาอื่นทุย คือถ้ามึงรักมากขนาดนี้เนี่ย ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยกูเห็นพระกำลังเดินบิณฑบาตอยู่แล้วจู่ๆบึ้มขึ้นมาบาตรจีวรกระจาย ทำไมมึงไม่ไปปกป้อง ฮะหรือว่ามึง ปกป้องอยู่แค่ในเฟซเท่านั้น ถ้าท่านเป็นหนึ่งในเหล่าล้านคนในวันนั้น ล้านคนเลยเหรอ ล้านที่ว่านี่หมายถึง ล้านเทพโพงามใช่ไหม แล้วก็ล้านหลองยุกหลองยุกหยี อิดวงไฟ โอ้โหนี่แค่สามคนก็รวมกันก็สามล้านแล้วนะ หลายล้านแล้ว คงจะยังจำความรู้สึกและความตั้งใจของพวกเราได้ไม่มีวันลืม แล้วแกก็ต่อด้วยบทกลอน นะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นลูกบิดหรือเปล่า แกบอกว่า สู้เข้าไปอย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู ใครว่าเหล่าศัตรู หืม ใครเหล่าศัตรูของมึงเท่าที่กูเห็นตอนพวกมึงชุมนุมก็มีแต่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เหรอเป็นศัตรูมึง เอ้าใช่ไหมล่ะอ๋อลืมไปพวกเดียวกัน เอ้าถ้าไม่เรียกพวกเดียวกันจะเรียกอะไรล่ะ เห็นตอนนั้นเวลาออกมาทีเดียวอ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวนี้เวลาออกมาเนี่ยเฮ้ยไอ้น้อง ให้พี่สนุกบ้างเหรอพี่โดนมาเยอะแล้ว คุณว่าแตกต่างกันไหมล่ะ ถ้าไม่เรียกพวกเดียวกันจะเรียกอะไร พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรม เราเดินเคียงบ่าเคียงไหล ก้าวไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟัน เขาจะฟาดเขาจะฟัน มิหน้าถุงยางอนามัยเกลื่อนเนี่ย นี่ไงเขาจะฟาดเขาจะฟันนั่นเอง พวกเราไม่พวกเราไม่พลันพวกเราไม่พรั่นพวกเราสู้ตาย อ้าวแล้วทำไมไม่ตายอ่ะ กูเห็นโพสต์แบบสู้ตายแบบกูยอมพลีชีพเพื่อชาติกูยอมตายเพื่อชาติ ทำไมกูไม่เห็นตายสักทีวะ สู้เข้าไปอย่าได้หนีเพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่รวมพลังผองเรารวมพลังผองเราเหล่าชาวไทย อย่าเอากูไปรวมมึง สู้ขาดใจนั่นอีกแล้ว แล้วหมาตัวไหนโพสต์อยู่เนี่ย พวกเราเสรีชน แล้วก็แฮชแท็กเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลแฮชแท็กเราจะไม่ทิ้งกัน
Ladies and gentlemen, may I have your attention?
ส่วนอีตาลุงณัฐพล รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการคู่ปรับของน้องๆนักเรียนเลวที่เขาไล่แล้วไล่อีกไล่ยังไงก็ไม่ยอมไป สุดท้ายครั้งนี้ก็ไม่รอดแกก็โพสต์บอกว่า ตลอดสิบห้าปีบนเส้นทางทางการเมืองเคยเป็นสสสอบตกเคยเป็นสสเขตเคยเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์เคยเป็นทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเคยเป็นแกนนำเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ ไอ้เหี้ยกบฏ เคยเป็นรัฐมนตรีเคยอยู่ในเรือนจำแต่กูไม่จำ โดยเฉพาะเรื่องไล่ยำ กูถนัดชอบทำ แม้ป่วยอยู่กูก็จะไปทำ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ผมไม่เคยเสียใจในทุกบทบาทที่ทำ เพราะผมทำงานการเมืองด้วยอุดมการณ์ที่แน่วแน่และชัดเจนมาโดยตลอดคือการทำเพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติที่ผมรักนั่นไงว่าแล้ว การที่ผมออกไปต่อสู้ในฐานะกปปส.เพื่อปกป้องประเทศชาติจากการทุจริตคอร์รัปชันในวันนั้นจนนำมาสู่การตัดสินคดี ต้องโทษจำคุกเจ็ดปีสี่เดือน ถูกตัดสิทธิทางการเมืองและ ยืนยันว่า พ้นสภาพการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ แน่นอนครับ ความเสียใจย่อมมีเป็นธรรมดา แต่ผมขอน้อมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเพราะทุกคนต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ หืม ใช่เหรอ มันมีบางคนที่เขาไม่ได้อยู่ใต้นะ กูบอกให้มึงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แดกพิซซ่าไปซะ ไม่ใช่จะยอมรับเฉพาะคำตัดสินที่เอื้อประโยชน์ให้ตนเอง พอคำตัดสินไม่เป็นไปตามที่ต้องการก็ออกมาโวยวายประท้วงหาว่าศาลไม่ยุติธรรม ที่ผ่านมาผมภูมิใจที่ได้เคยดูแลรับใช้พี่น้องชาวทุ่งครุราชบูรณะได้เคยร่วมต่อสู้กับแกนนำและพี่น้องชาวกปปส.ที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ได้เคยดูแลกระทรวงศึกษาธิการ ได้เคยดูแลกระทรวงศึกษาร่วมกับข้าราชการและครูมากมาย มาในวันนี้ผมได้กลับไปทำงานในโรงเรียน ทำกีฬาที่ผมรัก ความชิบหายรออยู่แล้ว ได้มีเวลาให้กับครอบครัว และผมเชื่อเสมอว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดหากเราทำทุกอย่างด้วยความศรัทธาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยการทำดี คิดดี ทำดีความสุขมันอยู่ที่ใจครับ อ่ะแล้วทำไมมึงไม่ทำอ่ะ ใช่ไหมก็บอกว่าถ้าการคิดดีทำดีแล้วมันมีความสุขอยู่ที่ใจ แล้วทำไมมึงไม่ทำทำไมมึงชอบทำจังไอ้ความระยำเนี่ยใช่ไหม กูรู้ว่ากูพูดอยู่คนเดียว ผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ผม บีลูกหมีพี่ถาวรพี่อิสระผมเชื่อว่าทุกคนมีกำลังใจที่ดีและพร้อมทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติช่วย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดขอบคุณจากใจอีกครั้งครับณัฐพล ทิพย์สุวรรณแปดธันวาคมหกสี่ เป็นยังไงกันบ้างคุณ หลังจากที่ได้ฟังความคิดความอ่านความในใจ ที่สองในห้าแกนนำกปส.ได้ระบายพรั่งพรูออกมาแล้วก็ยังจะไม่มีทีท่าว่าจะสำนึกผิดใดๆต่อสิ่งที่ตัวเองเคยทำความระยำที่ตัวเองเคยก่อไว้ ว่าทำให้ผู้คนบ้านเมืองเนี่ยเดือดร้อน มากน้อยเพียงใดยังจมปลัก ในสิ่งที่ตัวเองทำความระยำที่ตัวเองเคยก่อไว้ว่าเป็นความดีที่ตัวเองเนี่ยทำเพื่อชาติศาสนาแล้วก็สถาบัน อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละอย่างที่ผมพูดให้ฟังนั่นแหละ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว บ่งชี้วัดในวันข้างหน้าว่าต่อให้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ความวุ่นวายมันก็จะไม่มีวันจบวันสิ้น นะเพราะถ้าความวุ่นวายไม่มีวันจบวันสิ้นจริง นะที่ผ่านมา มันคงจะจบไปนานแล้ว นะความวุ่นวายมีมาตั้งแต่ที่ กูยังไม่เกิดอะ แม่งจนกระทั่งแบบกูแบบ ตีนกาขึ้นหน้าแล้วอะ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าแบบความวุ่นวายจะจบสิ้นไปใช่ไหมคุณ อยู่ที่อยู่มันอยู่ที่ว่าวันข้างหน้าเนี่ย มันจะวุ่นวาย มากน้อยเพียงใดเท่านั้นเองแล้วก็อยู่ที่ว่าพวกคุณเนี่ยจะตั้งรับกับแรงกระแทกที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ยังไง นะฮะแล้วก็อย่าลืมด้วย นะอย่ามองผ่านเรื่องพวกนี้ว่าเป็นเรื่องไกลตัว นะเพราะบางทีมันผ่านเข้ามาเราอาจจะไม่ได้ตั้งตัวก็ได้ บางคนมันก็ทำลายชีวิตบางคนก็ทำลายครอบครัวบางคนก็ทำลายอนาคตทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจในเรื่องพวกนี้ให้ดีแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจตั้งรับความเปลี่ยนแปลงในวันที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนี้เสียงกูหมดแล้ว <laughs> นะฮะแล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะฮะ